I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูพร้อมเสียบแฉสัญญาใหม่อัลฟอนโซเดวิดกับบาเยิร์นมิวนิกไม่คืบหน้า ล่าสุดมีการรายงานออกมานะครับว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับอัลฟอนโซเดวิดยังคงไม่มีความคืบหน้าอย่างที่ตัวแทนของนักเตะต้องการ โดยมีรายงานจากสกายเยอรมันได้เปิดเผยว่าในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ยอมแพ้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัลฟอนโซเดวิดเพราะของเดิมกำลังจะหมดลงหลังจากจบซีซั่นนี้เท่านั้น แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเจรจากับตัวแทนของนักเตะได้ลุล่วง อย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงสายตลาดนักเตะได้ออกมาระบุว่าการหารือระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกับตัวแทนของอัลฟอนโซเดวิดแบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดายังไม่มีความคืบหน้าหรือชัดเจนแต่อย่างใด และที่สำคัญดูเหมือนว่าจะไม่เป็นตามที่ยอดทีมจากเยอรมันต้องการด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางเสือใต้จะส่งข้อเสนอให้กับเดวิดได้พิจารณานะครับ แต่ว่าจำนวนค่าเหนื่อยหรือเงื่อนไขต่างๆ ยังคงห่างไกลจากความต้องการของนักเตะวัย 24 ปีรายนี้ ส่งผลให้การหารือทั้งสองฝ่ายไม่มีความคืบหน้าและติดอยู่ในขั้นตอนทำข้อตกลง และดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีหลายทีมนะครับที่พร้อมเข้าหาอัลฟอนโซเดวิดเพื่อดึงตัวไปร่วมทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหาแบ็กซ้ายเข้าไปเสริมทัพซึ่งมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงเตรียมส่งข้อเสนอให้กับนักเตะได้พิจารณาเร็วๆนี้ เนื่องจากในตอนนี้นักเตะเหลือสัญญาเข้าสู่ 6 เดือนสุดท้ายแล้วนะครับทำให้สามารถเจรจาย้ายทีมได้ล่วงหน้าโดยทันที และมีโอกาสสูงที่จะได้ตัวหากว่าทีมปีศาจแดงยอมจ่ายค่าเหนื่อยตามที่ตัวแทนของนักเตะเรียกร้องได้ ซึ่งมีรายงานว่าแบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดารายนี้ต้องการค่าเหนื่อยไม่น้อยกว่า 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยในฤดูกาลนี้อัลฟอนโซเดวิดกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับบาเยิร์นอีกครั้งนะครับ โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้ลงเล่นไปถึง 23 เกมทำไปได้ 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ก็ถือว่าค่าเหนื่อยสูงพอสมควรนะครับสำหรับอัลฟอนโซเดวิดแต่ถ้าหากเซ็นสัญญามาร่วมทีมแบบฟรีเอเจนต์ได้แอดมินมองว่าก็น่าจะเป็นราคาที่จ่ายไหวนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ซอแวลต้องเปลี่ยนหน้าเป้าแถแมนยูเลงโจนาธานเดวิดแทนที่ฮอยลุนล่าสุดตามรายงานของเดลี่มิลเลอร์หนังสือพิมพ์ชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่า ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามองโจนาธานเดวิดกองหน้าของสโมสรลิวที่อาจจะย้ายมาแทนลัดมุดฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กที่ดูเหมือนว่าซอแวลจะไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมปีศาจแดงได้ หลังจากที่ฮอยลุนยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง ซึ่งฮอยลุนโดนเสียงวิจารณ์เป็นระยะในช่วงที่ผ่านมา หลังย้ายจากอาตาลันตาด้วยค่าตัวรวมถึง 72 ล้านยูโรในยุคของเอริกเทนฮากแต่ด้วยที่อายุยังน้อยและมีประสบการณ์กับอาตาลันตาชุดใหญ่เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นทำให้การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกของฮอยลุนต้องเจอกับงานสุดหิน โดยผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ฮอยลุนยิงได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับทำให้ถูกมองว่าไม่ใช่กองหน้าประเภทที่ฝากความหวังได้ โดยรายงานล่าสุดของเดลี่มิลเลอร์ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรูเบนอโมริมพวกเขากำลังมองหากองหน้าตัวเป้าระดับท็อปเข้ามาเสริมทีม และเป้าหมายหลักของทีมปีศาจแดงก็คือวิกตอร์โยเคเลสแต่ในดีลของโยเคเลสจะต้องเดินดีลอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ เนื่องจากสปอร์ติ้งตั้งราคาวิกตอร์โยเคเลสไว้สูงถึง 80 ล้านยูโรทำให้ล่าสุดดูเหมือนว่าชื่อของโจนาธานเดวิดเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับทีมปีศาจแดงนะครับและมองว่าเป็นดีลที่จะสามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้ทันทีในช่วงตลาดมกราคมนี้ หลังมีรายงานว่านักเตะสามารถย้ายทีมได้ในเดือนมกราคมนี้ในราคาที่ไม่เกิน 20 ล้านยูโรเท่านั้น เพราะนักเตะเหลือสัญญา 6 เดือนกับต้นสังกัดสโมสรเลวและที่สำคัญตัวของโจนาธานเดวิดยังคงทำผลงานที่น่าประทับใจในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เขาเบิกสกอร์ใส่ทีมใหญ่ได้ พร้อมถล่มไปแล้วถึง 21 ประตูจากการลงสนาม 28 นัดที่ลงสนามในทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยรายงานได้ระบุว่าสุดท้ายหากทีมดังจากโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ปิดโอกาสในการรับข้อเสนอขายนักเตะในทีมรวมไปถึงลาสมุสฮอยลุนออกไปด้วย จะทำให้ชื่อของโจนาธานเดวิดวัย 24 ปีก็น่าจะเป็นตัวแทนที่เข้ามาเสียบตำแหน่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดูแล้วก็น่าจะอยู่ยากเหมือนกันนะครับสำหรับลาสมุสฮอยลุนในอนาคต ถ้าหากว่าน้องฮอยยังไม่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ สุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่ล้มเหลวในยุคของเอริกเทนฮากนะครับสำหรับลาสมุสฮอยลุนเพราะผ่านไปครึ่งฤดูกาลแล้วตัวของฮอยลุนยังยิงในพรีเมียร์ลีกได้แค่ 2 ลูกเท่านั้นกลับกันในตอนนี้ตัวของอาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซีก็เริ่มจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้แล้วด้วย และดูเหมือนว่าฟอร์มจะเริ่มโดดเด่นกว่าฮอยลุนด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงจะดึงตัวโจนาธานเดวิดเข้ามาแทนที่ลาสมุสฮอยลุนก่อน แล้วช่วงซัมเมอร์ค่อยไปดึงวิกตอร์โยเคเลสเข้ามาเสริมทัพอีกที ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สงสัยจะได้แค่ขาข้างเดียว เปิดตัวเลขเม็ดเงินที่นาโปลียื่นให้แมนยูดิวคว้าตัวกานาโชโดนปัดตก ล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจากนาโปลีเพื่อขอซื้อตัวอเลฮันโดกานาโชหลังจากให้ราคาต่ำกว่าที่ทีมตั้งเอาไว้ โดยหลังจากที่นาโปลีปล่อยคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียที่กำลังจะเปิดตัวกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์ทำให้ทีมดังจากกันโชซีเรียอาหันไปมองอเลฮันโด การ์นาโชเข้ามาเป็นตัวแทนในการทำเกมลุกด้านริมเส้น โดยที่ผ่านมามีข่าวว่าตัวนักเตะก็พร้อมที่จะโบกมือลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเช่นเดียวกัน แต่มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดต้องการที่จะปล่อยในราคาที่ไม่ต่ำกว่าที่พวกเขาประเมินไว้คือ 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย ซึ่งล่าสุดทางด้านเดอะมิลเลอร์สื่ออังกฤษได้เผยว่ายูไนเต็ดได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์ของนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอนาคตของการ์นาโชในยุคของรูเบนอโมริมถือว่าตำแหน่งตัวจริงของการ์นาโชยังไม่แน่นอนนะซึ่งต่างไปจากสมัยที่เอริกเทนฮากนะครับที่การ์นาโชได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดแข้งวัย 20 ปีรายนี้เพิ่งกลับมาเป็นตัวจริง 2 นัดติดต่อกันในเกม FA คัพรอบที่ 3 ที่ชนะจุดโทษอาร์เซนอลและเกมพรีเมียร์ลีกที่พลิกกลับมาเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เผยแมนยูขวางแรชฟอร์ดเล่นในพรีเมียร์ลีกล่าสุดตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษได้รายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและเหล่าบรรดาผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ดให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในขณะที่มีรายงานว่าตัวนักเตะเตรียมตัวย้ายทีมแล้วในตอนนี้ โดยหลังจากที่มาคัสแรชฟอร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องการออกจากทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ในขณะที่ดาเวนเมนาพี่ชายและเอเย่นส่วนตัวของเขาเดินทางไปที่อิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อเจรจาอย่างจริงจังกับเอซิมิลานในการคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอาร์เซนอลเวสต์แฮมยูไนเต็ดและรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีข่าวว่าให้ความสนใจมาคัสแรชฟอร์ดเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดทางด้านเดอะมิลเลอร์สื่อเมืองผู้ดีได้ระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟผู้บริหารของปีศาจแดงตัวเขาไม่ต้องการปล่อยให้มาคัสแรชฟอร์ดไปเล่นให้กับทีมคู่แข่งร่วมลีกและรายงานยังเสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะช่วยค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ดนะครับสำหรับทีมที่จะยืมตัวแรชฟอร์ดไปใช้งาน เนื่องจากตัวเลขระดับ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คงไม่มีทีมไหนยอมจ่ายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรในกันโชซีเรียอิตาลี และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 17 มกราคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบ
Lower my IQ, and I've been the same way since high school.
สวัสดีครับ
I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get.